สำหรับบารมีข้อที่3ที่พระโพธิสัตว์จะบำเพ็ญต่อไป นั่นก็คือเนกขัมมะบารมี ข้อหนึ่งคืออะไรจ๊ะ
ทานบารมี
ข้อสอง
ศีลบารมีครับ
นี่เป็นข้อที่3คือ
เนกขัมมบารมี
จ้ะ เนกขัมมะบารมีหมายถึงการออกบวช หรือการออกจากกาม เนกขัมมะบารมีนี้ถือเป็นบารมีที่สำคัญที่จะช่วยให้ พระโพธิสัตว์ผู้มุ่งบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ปลอดกังวลจากเรื่องกามคุณและมีอิสระ ในการสร้างบารมีอื่นๆได้อย่างสะดวกขึ้น นี่เนาะ กามคุณ กามมีคุณแค่ เป็นทางผ่านให้มนุษย์ มาเกิดแบบชลัมพุชะ ในโลกมนุษย์นี้ได้แค่นั้นเองแหละ ให้มีทายาทสำหรับสืบตระกูล แล้วก็ดำรง ชีวิตของมนุษย์ อยู่นี่นะจ๊ะเพราะว่าเราเกิดแบบโอปปาติกะแบบมนุษย์ยุคแรกไม่ได้ ในยุคที่มนุษย์ยังมีฤทธิ์อยู่อ๋อยังทรงอภิญญาอยู่ นี่มีบ้างไหมอภิญญายุคนี้
มา
<laughs>
น่าจะมี อยากฟัง
<laughs>
อยากฟังครับ
ไม่ได้หรอกกลัวรู้กลัวรู้ รู้แล้วเดี๋ยวนี้จะติดใจเนาะ
ดีครับ ช่องนี้ช่องเดียว
<laughs> เดี๋ยวไม่จบสิจ้ะ <laughs> นี่นะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ กามคุณคือสิ่งที่ ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ติดอยู่ในห้วงวัฏสงสาร แม้พระบริษัทจะได้อัตภาพเป็นความเป็นมนุษย์ และถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติอันมากมาย ซึ่งเกิดจากการบำเพ็ญทานบารมีและศีลบารมี แต่ถ้าตัวท่านมัวหลงเพลิดเพลิน ไปยุ่งเกี่ยวหรือหมกมุ่น อยู่ในเรื่องกามคุณเข้า ก็จะทำให้บารมีที่อุตส่าห์สั่งสมมาทั้งพลอย หดถดถอยลงไปอย่างน่าเสียดาย
ครับ
เพราะว่ามัวไปเสียเวลาเนี่ยเงินตราและก็อารมณ์กับเรื่อง กามคุณอยู่นั่นเอง นักเรียนคงจำได้ที่ครูผู้ใหญ่เรียงตามลำดับ
ครับ
อย่างนี้เนาะ ตั้งแต่ ออกจากกาม นี่นะ ไม่บริโภคกาม ถัดมาก็ บริโภคกามในระดับสำรวมในกาม ลำดับถัดไปคือผัวเดียวเมียเดียว แต่ถ้าเกินกันนั้นเรียกว่า
บ้ากา
มักมากในกาม มักมากในกามก่อน นี่เนาะ เกินกว่าหนึ่งก็เรียกว่ามักมากในกามตามทันไหมจ๊ะ ถ้าเกินกว่านั้นขึ้นไปอีก จ้ะอันนี้มันมีสี่ระดับเนาะ อย่างน้อยอย่างนี้นะ นี่จ้ะ เพราะถ้าจะหมกมุ่นอยู่ในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะเสียเวลา ที่จะใช้สร้างบารมีในเมืองมนุษย์ เงินตราด้วย และก็อารมณ์เพราะว่าโอ้เดี๋ยวหึงเดี๋ยวหวงเดี๋ยวห่วงเดี๋ยว สารพัดนี่เนาะ นี่ แล้วเดี๋ยวนี้โอ้อะไรก็ไม่ทราบเนี่ย เธอทำได้ฉันก็ทำได้อะไรอย่างนี้เนาะ โอ้เยอะแยะ และจริกรรมคุณยังทำให้ใจของผู้ที่ข้องเกี่ยว มีห่วงมีกังวล มีความผูกพัน ถ้าหึงหวงห่วงนี่นะ
ฮะ
นอกจาก จะทำร้ายกันด้วยวาจา ทำร้ายกันถึงชีวิตเลย ติดตารางอีก
ครับ
ตกนรกอีก
เออ
วิบากกรรมวนกันไปอีก
ครับ
นี่อีกเยอะแยะเลย และจริกรรมคุณยังทำให้ใจของผู้ที่ข้องเกี่ยวมีห่วงมีกังวลมีความผูกพัน จนกระทั่งใจของผู้นั้นขาดอิสรภาพในที่สุด ด้วยเหตุนี้เองกามคุณจึงเปรียบเสมือนพันธนาการ ที่มองไม่เห็น เหมือนผูกหย่อนหย่อน ที่มาตรึงใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ออกห่างจากความดี ออกห่างจากความดีเนี่ยจ้ะ ดังนั้นยิ่งใจไปเกาะเกี่ยวในเรื่องของกามคุณมากเท่าไหร่ การสั่งสมบุญสร้างบารมีเพื่อบรรลุ พระโพธิญาณก็จะยิ่งทำได้ยากขึ้นเท่านั้น ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้การสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ จะไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง จนในที่สุดพระโพธิสัตว์ก็จะไม่สามารถหลุดพ้นออกจากคุกแห่งความทุกข์ หรือห้วงวัฏสงสารนี้ได้เลย
ครับ
นี่นะ
เตะฟุตบอล
เตะฟุตบอลได้เนาะ เพราะนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยจะท่านออกจากกามนะ และก็ประพฤติพรหมจรรย์ พระบรมศาสดาของเราจะประพฤติพรหมจรรย์นี่นะจ๊ะ นี่ เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีมากเลย แต่เหตุเองพระโพธิสัตว์จึงแสวงหาหนทางที่จะออกจากกาม โดยการสละชีวิตการครองเรือนและก็มุ่งบำเพ็ญเนกขัมมะ ประพฤติพรหมจรรย์ตลอดมา คือทำอย่างพรหม พรหมไม่มีครอบครัว อยู่ตามลำพังนี่เนาะ เพื่อจะได้ปลอดกังวลแล้วก็มีอิสรภาพอย่างแท้จริง และที่สำคัญที่สุด เพื่อการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ เป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ และที่พูดกันภาษาบ้านๆว่า absolutely perfect นั่นเอง นี่เนาะ ลมขึ้นเลย <laughs> ดังนั้นใจที่ปรารถนาจะออกจากคุกแห่งความทุกข์หรือห้วงวัฏสงสารนี้เนี่ย จึงอุปมาเหมือนกับ ตามทันไหมจ๊ะ ใจที่ปรารถนา จะออกจากคุกแห่งความทุกข์หรือห้วงวัฏสงสารนี้ คืออยากจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนี้จึงอุปมาเหมือนกับ นักโทษผู้ติดอยู่ในเรือนจำที่ปรารถนาจะออกจากที่คุมขังฉันใด
ครับ
พระโพธิสัตว์ก็ย่อมปรารถนาที่จะออกไปพ้นจากคุก คือการเวียนว่ายตายเกิดในการบำเพ็ญเนกขัมมบารมีฉันนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะอยู่ในกำแพง หรือนอกกำแพงคุกก็ตาม ล้วนติดอยู่ในคุกทั้งสิ้น
ครับ
คือคุกในวัฏสงสาร คุกแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เกิดบ่อยๆก็แก่บ่อยๆเจ็บบ่อยๆแล้วก็ตายบ่อยๆพลัดพรากจากสิ่งที่รักบ่อยๆปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น บ่อยๆคือไม่ได้ดังใจเลยจ้ะ แล้วก็ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก บ่อยๆอีกโอ้เยอะแยะเลย นี่มีความโศกบ่อยๆ เศร้าเสียใจครับแค้นใจร่ำพิไรลำพันบ่อยๆนี่นะจ๊ะ